สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับอีสานบ้านสามพร้าวของเฮามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ พ้อกันประจำคือเก่าหั่นล่ะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาสอนการ จอดกระติบข้าวครับนี่กระติบข้าวลาย หลังจากที่เฮาก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับมันก็จะมาออกมาในลักษณะแบบนี้ครับนี่ จะให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับ ต่อไปเฮาก็สิมาจอดครับนี่จอดแล้วมันค่อยสิได้สานขึ้นนะครับเนาะ ถ้าสานเรียบร้อยก่อเรียบร้อยเฮาก็สิมาโค้งใส่กันเนาะครับนี่เนาะ นี่นะครับนี่ โค้งให้ตรง นี่แหละครับตรงนี้มันเข้ากันเข้าหากันกับแบบนี้แหละครับนี่ กดเข้าไปครับนี่ หลังจากนั้นเราก็เอาหา ตอกละครับตอกก็ได้เชือกก็ได้ครับนี่มา มัดไว้ครับนี่เพราะฉะนั้นมันสิดีดออกครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งขั้นตอนการสานจอดกันเนาะครับเนาะก็บ่ได้ยากบ่ได้นั่นนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังบ่เคยเฮ็ดก็สิยากจักหน่อยอยู่ครับแต่ว่าผู้ที่เคยเฮ็ดแล้วก็สิเป็น เรื่องง่ายๆเรื่องธรรมดานะครับเนาะเดี๋ยวเราก็มา บอกกันเลยครับนี่มาเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับเดี๋ยวคันเบิ่งอันนี้จบแล้วก็รับรองครับเฮ็ดเป็นแน่นอนครับสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่เริ่ม เฮ็ดเริ่มหยังก็นี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับ หลังจากที่เฮาโค้งเข้าหากันแล้วครับเนาะเฮาก็เอาหานี่แหละครับ เอาตอกหรือเอาเชือกนี่แหละครับมัดไว้ทีนี้เฮาก็สิมาสานให้มันจอดกันเลยครับนี่ต่อกันเลย กับไล่สองนี่แหละครับมันก็เป็นไล่สองเวียนนะครับเนาะ ก็เอาข้ามไปเทื่อละสองครับนี่ เหลืองก็ข้ามเขียวไปสองเส้นครับ ข้ามไปแล้วก็ขึ้นมาครับนี่ แล้วก็เอาลงไปอีกครับนี่ มันสิมีล็อกของมันอยู่ครับนี่ ขอให้มันข้ามเทื่อละสองครับ ขึ้นสองลงสอง ข้างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็สิเรียงกันมาเลยครับนี่ ไปนี่เขาพลิกข้างนี้ครับ กลับมาเฮ็ดข้างนี้ครับ ข้างนี้ก็คือกันละครับ ข้ามสอง เหลืองนี่ครับ นี่ข้ามน้ำเงินนี่ครับ ทับน้ำเงินไปสองครับ ก็ขึ้นมาครับ นั่นก็สิ ปลายเหลืองก็สิขึ้นมาอยู่ข้างบนคือหมู่ครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าเนี่ยแล้วเนาะครับเนาะ เราก็จัดข้ามเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ข้ามสองครับนี่ นี่ครับ ทีนี้เราก็สิมาจัดให้มันแน่นครับ มันแห้งครับเราก็สีดน้ำใส่มันค่อยสิอยู่ครับ ถ้าบ่สีดน้ำใส่มันแห้งมันก็มื่นเนาะครับเนาะ ตอกมันบ่อยู่ แต่ว่ามันยังห่างอยู่ครับนี่ มันสานบ่ได้มันห่างเราก็มาจัดให้มันแน่นครับทีนี้ การต่อกระติบข้าวนี่มันก็บ่ได้ยากหยังนะครับ มันก็เป็นลายสองพื้นฐานนี่แหละพื้นฐานของลายสองนี่แหละครับนี่ อ๋อยังบ่ได้ขึ้นลายหยังเพียง มันเป็นลายเวียนลายนี่นะครับนี่ ก่อนเราสิสานขึ้นลายเนาะครับเนาะ เราก็ต้องมาสานลายเวียนอีกรอบหนึ่งครับนี่ลายเวียนแบบนี้แหละครับ คือ ให้สีนี่นะครับนี่ให้สีเขียวนี่ไม่อยู่ด้านบนครับนี่เอาให้สีเหลืองนี่ลงไปอยู่ด้านล่างครับนี่ เราก็มารวบ นี่นะครับนี่ แล้วก็หายางรัดไว้ครับ อันนี้ก็เป็นลายเวียนครับ ขามสองนี่แหละครับนี่ นี่ครับ เพื่อสานรอบนี้เพื่อให้สีเขียวเนี่ยครับนี่สีเขียวสีที่เฮาสีเฮ็ดลายนี่ครับขึ้นมาอยู่ด้านบน ข้ามไปเทื่อละ2เส้นครับ ถ้ามันแห้งเนาะครับเนาะมันจัดบ่ค่อยอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่ เพราะว่าตอกมันก็มืนครับมันลื่นมันหยังจัดบ่ค่อยอยู่เราก็สีดน้ำใส่ครับนี่ ก็ฉีดน้ำใส่มันสิจัดอยู่ครับนี่เวลาเราจัดนี่ครับ มันก็สิแน่นมันสิบ่ห่างครับ เดี๋ยวเราก็สิสาน ไว้จนรอบพี่ละครับนี่ รอบจนมาจดกันพี่ละครับ เพราะว่าเราสิเอาสีเขียวขึ้นมาครับนี่สีเขียวขึ้นมาข้างบนสีเหลืองให้ลงไปข้างล่างครับเราสิได้เฮ็ดลายครับนี่เดี๋ยวเราก็มาสานต่อไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็ครบรอบเรียบร้อยแล้วครับ มันจะเป็นหาแถวเนาะครับเนาะ1 2 3 4 5มันเป็นหาแถวเวลา เฮาพับนี่เฮาก็พับตรงเหลืองนี่แหละครับ ตรงกลางนี่แหละครับ ครับเพราะว่ากองเข่ามันก็สีนั่นเนาะครับเนาะกองเข่ามันสิมี สอง ด้านอันนี้สิเป็นด้านนอกอันนี้สิเป็นด้านในครับเพราะว่าเฮาพับของเฮาก็ต้องพับตรงนี้แหละครับ มันหาแถวพอดีพับตรงแถวที่3นะครับ สีเหลืองเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวเฮาก็สิได้ขึ้นไล่ต่อไปเนาะครับเนาะ